เอาใหม่เอาใหม่
EP 2ค่ะ
โอ้ยันกินบ่เบิดบ่ทางนั้นก็เลยเจ้าค่ะนะ
ไปมาไฟห่อนดีบ่
เจ้า ดูในไลฟ์สดหน่อยยัง
โอ้ยตอบว่าปิดปะค่ะ มีเพียงความฝันและพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงมีความจนคอยบิดคันเร่งรถมอเตอร์ใจแล่นไปข้างหน้า บางมือก็ยิ้มบางมือก็อยู่กับหยดน้ำตา อดทนเอาได้ละเสียงยายเว้ามาทุกคราที่ท้อ ความเหนื่อยของแม่ความรักของพ่อเปรียบเหมือนห่อข้าว เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือจะประเทศต้นเก่า ให้ได้กินซ้ำแรงแรงใจ ถ้าก่อนเด้ออีพ่อรอก่อนเด้ออีแม่อย่าเฝ้าทาง อย่าเฝ้าแก่ บังความสำเร็จ ยามหอดมือนั้นของหลานเด้อยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด ยามเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ แนวสาวบ้านนอก เกียร์ถอย บ่มี
อยากอายคนเด้ เขาชอบเขาบอกว่า
เรียวดี
ยังเหนื่อยบ่ได้ถ้าคนของใจยังบ่หายจนสิเอาเสียงเพลงพาหมู่พามนเอาความอดทนดนไปพบพี่ ก็เหนื่อยอยู่เนาะก็ท้ออยู่ดอกแต่ถอยบ่มี เฮ็ดหน้าแห่งเมื่อยกว่านี้ท่องทำคำนี้ยามใจแอบท้อ ความเหนื่อยของแม่ความรักของพ่อเปรียบเหมือนห่อข้าว เฮือนใหม่หลังเก่าปลวกกินต้นเสาคือเจ้าประแดกต้นเก่า ให้ได้กินแซ่บแรงแรงใจ
ถามก็บอก
ถ้าก่อนได้พอ รอก่อนได้แม่ อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ บ่ความสำเร็จ ยามฮอดมื้อนั้น ของหลานเด้อยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใด ยามเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ หลับตาบอก คอยท่าก่อนเด้อพ่อ รอก่อนเด้อแม่ อย่าเฝ้าเฒ่า อย่าเฝ้าแก่ เบิ่งความสำเร็จ ยามฮอดมื้อนั้น ของหลานเด้อยาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใด ยามเหนื่อยก็จงพอเข้าใจ หน้าสาวบ้านนอก คำว่าท้อบ่มี เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะ ขอขอบคุณที่เป็นแรงใจและก็ support น้องแอมนะคะ จนน้องแอมมีวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มาชิวๆกันนะคะบ่ซีเรียสค่ะ เป็นการตั้งกล้องไลฟ์สดธรรมดา <laughs> ธรรมดาที่มีการต่อไมค์มีเครื่องเสียง มีมิกเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะค่ะ แล้วก็มีแบบทุเรียนนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะน้องแอมก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ประเทศไทยเขานะคะก็สิอากาศเปลี่ยนแปลงดูจักหน่อยนะคะ บางมื้อฝนตกบางมื้อแดดออกนะคะ แต่ละจังหวัดก็เป็นไปบ่คือกันนะคะก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะน้องแอมก็ขอบพระคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ มาลัยน้ำใจต่างๆนะคะ ที่มอบให้น้องแอมนะคะน้องแอมก็มีโอกาสนะคะน้องแอมกาสิมาไลฟ์สดกับคุณครูอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ให้ทุกๆคนได้เบิ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาอยากอยู่ในเฟรมจะนั่ง